คือพอดแคสต์ 5 เคล็ดลับช่วยให้ใช้ชีวิตง่ายขึ้น ชีวิตง่ายขึ้นได้แค่เปลี่ยน 5 อย่าง ไม่ต้องเก่ง แค่ใช้ชีวิตให้ถูกทาง เคยไหม รู้สึกว่าชีวิตมันเหนื่อย ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรหนัก บางวันแค่ตื่นมาก็อยากพักแล้ว วันนี้ผมอยากชวนคุณมาฟัง 5 เคล็ดลับเล็กๆ ที่ช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้นจริง ไม่ต้องรวย ไม่ต้องเก่งขึ้นทันที แค่เบาใจขึ้นก็พอ 1. เลิกทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบ หลายคนเหนื่อยเพราะพยายามทำทุกอย่างให้ดีมาก แต่ความจริงคือทำได้ 70% แล้วไปต่อ ดีกว่า 100% แต่ไม่ได้เริ่ม บ้านไม่ต้องสะอาดทั้งหลัง งานไม่ต้องเป๊ะทุกจุด ชีวิตไม่ต้องดูดีตลอดเวลา แค่พอใช้ได้ชีวิตก็เบาลงเยอะแล้ว 2. โฟกัสแค่วันนี้ไม่ต้องแบกทั้งชีวิต ปัญหาของคนส่วนใหญ่คือ คิดไกลเกินไปจนวันนี้ใช้พลังหมด ลองถามตัวเองแค่นี้พอ วันนี้ฉันต้องทำอะไรแค่หนึ่งอย่าง ไม่ต้องวางแผนทั้งปี ไม่ต้องแก้ทั้งชีวิต แก้แค่วันนี้ก็พอ 3. เลิกเปรียบเทียบ ชีวิตจะง่ายขึ้นทันที โซเชียลทำให้เราคิดว่าคนอื่นไปไกลกว่าเราหมดแล้ว แต่คุณไม่เห็น วันที่เขาท้อ วันที่เขาล้ม วันที่เขาเหนื่อย ชีวิตไม่มีเส้นชัยเดียว คุณไม่ช้า คุณแค่เดินในจังหวะของตัวเอง 4. ดูแลร่างกายพื้นฐานก่อนเสมอ ชีวิตจะง่ายขึ้นมาก ถ้านอนพอ กินอิ่ม ดื่มน้ำ พักบ้าง หลายปัญหาในใจแก้ได้ด้วยการนอนหนึ่งงีบ อย่าดูถูกเรื่องเล็กๆ เพราะมันคือฐานของทุกอย่าง 5. ยอมรับว่าชีวิตมันไม่ง่าย แล้วจะง่ายขึ้นเอง ฟังดูแปลกแต่จริง ถ้าคุณยอมรับว่าบางวันก็เหนื่อย บางช่วงก็ไม่ไหว บางครั้งก็ผิดพลาด คุณจะไม่โทษตัวเองมากเกินไป และความกดดันจะหายไปครึ่งหนึ่งทันที ชีวิตไม่จำเป็นต้องดีขึ้นเร็ว แค่เบาลงนิดนึงทุกวันก็พอแล้ว ถ้าวันนี้คุณยังพยายามอยู่ แปลว่าคุณเก่งกว่าที่คิดมากแล้ว ขอให้วันนี้ง่ายขึ้นกว่าวันเมื่อวานนิดเดียวก็พอ
แนวคิดตอนท้ายเลือกใช้ได้ตามอารมณ์ช่อง แนวคิดที่ 1 อบอุ่น ฟังแล้วใจเบา ชีวิตไม่ต้องดีขึ้นทุกอย่างในวันเดียว แค่วันนี้เหนื่อยน้อยกว่าวันเมื่อวานนิดเดียวก็พอ ถ้าคุณยังพยายามอยู่ แปลว่าคุณมาไกลกว่าที่คิดแล้ว แนวคิดที่ 2 เรียบง่ายแต่จริง ไม่มีใครใช้ชีวิตง่ายตั้งแต่แรก ทุกคนแค่ค่อยๆ เรียนรู้ว่าจะทำยังไงให้เหนื่อยน้อยลง ขอให้คืนนี้คุณพักผ่อนได้โดยไม่โทษตัวเอง แนวคิดที่ 3 ให้กำลังใจแบบตรงๆ ถ้าวันนี้ยังไม่สำเร็จไม่เป็นไร แค่ยังไม่ยอมแพ้ก็ถือว่าชนะแล้ว พรุ่งนี้ค่อยลองใหม่ ในแบบที่เบากว่าเดิม แนวคิดที่ 4 ชวนคิดก่อนปิดคลิป ลองถามตัวเองก่อนนอนคืนนี้ว่า วันนี้ฉันใจดีกับตัวเองพอหรือยัง ถ้ายัง พรุ่งนี้เริ่มใหม่ได้เสมอ แนวคิดที่ 5 เหมาะกับช่องชีวิตธรรมดา ชีวิตเราอาจไม่ง่าย แต่เราสามารถเลือกทำให้มันเบาลงได้ ขอบคุณที่ใช้เวลาส่วนหนึ่งของชีวิตมาฟังพอดแคสต์นี้ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบคลิปนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้กดไลค์ไว้ให้ผมหน่อย และอย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดพอดแคสต์ดีๆ แบบนี้ครับ